เครื่องบินและเรือหลายลำที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย อะไรคือสาเหตุที่อยู่ภายใต้ปริศนานี้ ความแปรผันของสนามแม่เหล็กโลก ประตูมิติออกไปสู่อีกมิติหนึ่ง มนุษย์ต่างดาวจากนอกโลก กระแสน้ำวน หรือก๊าซมีเทนที่ปะทุออกมาจากท้องทะเล วันนี้ปริศนาได้ถูกไขขึ้นมาแล้ว ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา หรือที่คนส่วนใหญ่ชอบเรียกกันว่า สามเหลี่ยมปีศาจ ตั้งอยู่ในตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก ที่มีเขตตั้งระหว่างรัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา เกาะเบอร์มิวดา และประเทศปอร์โตริโก บริเวณนี้เองที่มีการสูญหายของเครื่องบินและเรือเป็นจำนวนมาก แต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากที่ไม่มีใครพบเห็นร่องรอย หรือแม้แต่ซากชิ้นส่วนของเรือและเครื่องบินเหล่านั้นเลย สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นที่รู้จักมากขึ้นตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปีคริสตศักราช 1945 ที่มีรายงานการสูญหายอย่างมากมาย ของเครื่องบินที่หายไปกว่า 100 ลำ และเรือเดินสมุทรจำนวนไม่ถ้วน รวมถึงชีวิตมนุษย์อีกนับพัน โดยไม่มีร่องรอยใดๆ ไม่มีซากศพ ไม่มีเศษชิ้นส่วนใดๆ ให้พบเห็น หลังจากการหายสาบสูญในครั้งนั้น ก็ยังมีอีกเหตุการณ์ที่โด่งดังมาก นั่นก็คือการหายสาบสูญของฝูงบิน 19 ฝูงบินของกองทัพสหรัฐที่หายสาบสูญไปพร้อมกันทั้งฝูง ด้วยเหตุนี้ทำให้หลายๆ คนได้พากันตั้งสมมติฐานต่างๆ นานาถึงกับสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ซิมอน บ็อกซ์ออร์ นักสมุทรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตัน กล่าวว่าเมื่อไหร่ที่มีพายุทางทิศใต้และทิศเหนือซึ่งมารวมกัน และถ้ามีพายุเพิ่มอีกจากฝั่งหนึ่งของรัฐฟลอริดา ก็อาจจะกลายเป็นคลื่นอันธพาลขนาดใหญ่ที่นำมาซึ่งพลังทำลายล้างสูงจนถึงแก่ความตายได้ บ็อกซ์ออร์กล่าวอีกว่า คลื่นอันธพาลเหล่านี้อาจมีความสูงมากถึง 100 ฟุต หรือราวๆ 30 เมตร นั่นจะเทียบเท่ากับคลื่นที่ใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกไว้เลยทีเดียว นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองโดยใช้แบบจำลองของ USS Cyclops ซึ่งเป็นเรือที่หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเมื่อปีค.ศ.
1918 โดยมีผู้โดยสาร 306 คนอยู่บนเรือ ถูกคลื่นซัดจนจม รายงานผลการทดลองพบว่า ข้อบกพร่องในการออกแบบเรือไซโคลปให้เป็นเรือท้องแบนนั้นไม่มีความแข็งแรงพอที่จะต้านทานความรุนแรงของคลื่นอันธพาลได้ เรือพี่น้องสองลำของไซโคลปคือโพทุสและเนเรอุส ได้สูญหายในเวลาต่อมาภายใต้สถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เรือทั้งสองมีข้อบกพร่องที่เหมือนกัน ด้วยการจำลองเพิ่มเติมแสดงให้เห็นว่า คลื่นอันธพาล 50 ฟุต ก็มีความเพียงพอที่จะจมเรือท้องแบนทั้งลำได้แล้ว หน่วยป้องกันชายฝั่งของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวว่ามันไม่มีอะไรที่เหนือธรรมชาติเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา และพวกเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรคือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา พวกเขารู้แค่ว่าบริเวณนี้คือพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่เป็นอันตรายต่อเรือและเครื่องบินโดยเฉพาะ และเมื่อทบทวนความสูญเสียของเครื่องบินและเรือในพื้นที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่พบสิ่งใดที่บ่งชี้ว่าการบาดเจ็บล้มตายเป็นผลมาจากสิ่งอื่นนอกเหนือจากสาเหตุทางกายภาพ ไม่เคยมีการระบุปัจจัยพิเศษที่นอกเหนือปัจจัยทางธรรมชาติเลย National Ocean Service ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ NOAA ได้แสดงความคิดเห็นที่คล้ายคลึงกันว่า การพิจารณาด้านสิ่งแวดล้อมสามารถอธิบายการหายสาบสูญได้ พร้อมเสริมว่าไม่มีหลักฐานใดแสดงให้เห็นว่าเรือที่หายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามีมากกว่าการหายสาบสูญของเรือในเส้นทางการเดินเรืออื่นๆที่มีการจราจรที่หนาแน่น มหาสมุทรเป็นสถานที่ลึกลับสำหรับมนุษย์มาตลอด เมื่อมีสภาพอากาศเลวร้ายหรือการเดินเรือที่ไม่ดีอาจเป็นสถานที่ที่อันตรายได้นี่คือเรื่องจริงทั่วโลก เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ค.ศ. 2022 คาร์ล คุชชานิก นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ได้กล่าวสนับสนุนถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดการสูญหายว่า ไม่มีอะไรไปมากกว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายและความผิดพลาดของมนุษย์ เครื่องบินและเรือหลายลำที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยในพื้นที่นี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวหรือเมืองแอตแลนติกที่สาบสูญ พื้นที่ดังกล่าวอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร ใกล้กับส่วนที่มั่งคั่งของโลก นั่นก็คืออเมริกา ดังนั้นจึงมีการจราจรที่หนาแน่นและทำให้เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
Subscribe Subscribe Subscribe.